สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่องหลวงพ่อคูณมาให้ชมครับ ที่ผมเช่า มาครับผมว่าผมเช่าอะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับบ้านคลองเนื้อทองแดง นี่ก็อีกองค์ครับ นี่ครับสองเหรียญ ต่อไปครับ เมตตาห่มเฉียง สามโค้ดครับผม ทองทิพย์ครับ ต่อไปพระกิ่งทวีคูณครับ ยังไงวะ ผมก็มาหยิบครับผมก็มาหยิบ เนื้อเงินครับ ปีสามเจ็ดครับ ต่อไปครับ หนึ่งเก้าทับสี่เจ็ดครับ คอปอขอบขีดครับผม เหรียญสุดท้ายครับ ชนะมาปีสามเจ็ด เนื้อทองแดงครับผม ยินดีรับเช่าพระเครื่องนะครับ ส่งภาพมาในไลน์ได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีมาให้ชมแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ